ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ สองตัวนะครับ Suoer หนึ่งพัน วี เอ กับตัวสีเทาตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ สองตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดสตูล อ่าเป็นลูกค้าเก่าเนาะตัวนี้เพิ่งส่งมาซ่อมเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ อ่า ลูกค้าส่งมาสองตัว แล้วก็ตัวเนี้ยลูกค้าบอกว่า ทดสอบแล้วฟิวขาดนะฮะคือซ่อมเสร็จไปแล้วส่งกลับไปลูกค้าเอาไปต่อใช้งาน เครื่องช็อตฟิวขาดนะครับ อาการเดิมที่ส่งมาซ่อมก็คือ error ไม่ run เครื่องโดนน้ำเนาะแต่ว่าก็ซ่อมจนใช้งานได้ปกติ ส่งกลับไปให้ลูกค้าแต่ลูกค้า อ่าผมก็ไม่ทราบนะว่ามันมันขาดตอนไหนขาดตอน run แล้วหรือว่า ขาดตอนที่ลูกค้าเสียบปลั๊ก นะครับ อ่าเพราะว่า อ่ากริดไทพวกเนี้ยถ้าปลั๊กหลวมนะฮะ เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยปลั๊กสามตาถ้ามันหลวมมันมีการ spark เนี่ยมันทำให้เครื่องช็อตได้ นะ ก็อันนี้ผมก็ ไม่ทราบรายละเอียดว่ามันช็อตตอนไหนยังไงนะครับแต่ว่าลูกค้า เอาไปใช้ได้ คือเอาไปใช้แล้วมันอยู่ในช่วงประกันก็คือเพิ่งซ่อมไปนะครับก็เลยให้ส่งกลับมาเคลม ส่วนตัวนี้ลูกค้าก็ส่งมาซ่อมอีกตัวหนึ่ง อาอาการลูกค้าก็บอกว่าพัดลมระบายความร้อนทำงาน เครื่องก็ ตัดไปเลยนะครับขึ้นไฟสีแดงกระพริบ ก็อันนี้ไม่ทราบว่า เพราะอะไรเดี๋ยวต้องลองเช็คดูเนาะ เดี๋ยว ทำตัวเคลมนี่ก่อนนะฮะ ตัวนี้ ฟิวขาดก็น่าจะมี MOSFET ช็อตนะครับ อ่ะก็ ตรวจเช็ค MOSFET แล้วนะครับ MOSFET ตัวที่ช็อตคือ ตัวนี้ อ่า ครั้งก่อนที่ส่งมาซ่อม คือเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้เนาะอ่า เปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ไป น่าน่าจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน เออน่าจะอ่าใช่ใช่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แต่ครั้งนี้ช็อตที่ตัวนี้ นะฮะ ช็อตตัวนี้แต่ว่า อ่า มันก็อยู่ในช่วงรับประกันเนาะถึง MOSFET ตัวที่ช็อตเนี่ยจะไม่ใช่ตัวที่เปลี่ยนไปตัวที่เปลี่ยนคือตัวนี้แต่ตัวนี้ช็อตจะไม่ใช่ตัวที่เคยเปลี่ยนไปก็ ก็อยู่ในช่วงรับประกันก็คือ อ่าตัวนี้เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ นะครับ อ่าอันนี้ ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าไอ้ที่มันช็อตอ่ะมันไม่ได้ตัวที่ว่าเปลี่ยนไปในครั้งที่แล้วนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวผม จัดการเปลี่ยน MOSFET เนาะ อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็วัดรูปคลื่นที่ MOSFET นะวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวสัญญาณปกติ นะครับ ตอนนี้จ่ายไฟ ดี ซี เข้าเครื่องนะครับจ่ายไฟ เอ ซี แล้วก็ทดสอบรันเครื่องเครื่องรันได้ปกติแล้ว นะครับ อ่ะนี่นะกำลังวัตต์ก็อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับเพราะว่าผม limit กระแสไว้ที่ อ่าราวๆอ่า limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ก็จะได้ราวๆนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไป ที่สิบแปดแอมป์ นะครับ อ่า กริดไทนะครับต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยวัตต์ ตอนนี้อ่าได้ที่ห้าร้อยวัตต์แล้วนะฮะ ห้าร้อยแปดสิบเก้านะเท่าที่เห็นนะครับสูงสุด อ่ะก็ได้อยู่ราวๆนี้นะครับ ถือว่าปกติ อ่าพัดลมนะฮะพัดลมทั้งสองตัวก็ทำงานได้ปกติ นะครับเครื่องรันได้ปกติ สำหรับตัวนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับงานเคลมเนาะตัวนี้ อ่าลูกค้าเอากลับไปแล้ว ช็อตทันทียังไม่ทันได้ใช้งาน ก็ ลูกค้าต้องระวังในเรื่องของการเสียบปลั๊กนิดนึงนะครับอย่าให้มันตอนเสียบเนี่ย มันเกิดการ spark นะฮะถ้ามัน spark อ่า MOSFET พวกพวกนี้นะครับก็ สามารถช็อตได้นะแค่เราเสียบปลั๊ก เอ ซี แล้วมีการปลั๊กหลวมมีการ spark ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเนี่ยนะครับ MOSFET ก็ช็อตได้ทันทีต้องระวังนิดนึงเวลาเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะสำหรับนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว เอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาซ่อมนะฮะ อ่ะครับก็มาดูตัว หนึ่งพัน วัตต์อ่าตัวสีเทา อ่าตรวจเช็คแล้วนะครับ อ่า ฟิวส์ขาดเนาะ มี MOSFET ช็อตอยู่สองตัวนะครับตัวนี้และตัวนี้ ผมตัด MOSFET ออกไปแล้วนะครับ ตัด ขามันออก เพื่อง่ายต่อการ ที่จะบัดกรีขาบนบอร์ดออกเนาะเพราะว่ายังไง MOSFET มันเสียอยู่แล้วตัดทิ้งเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาเราบัดกรีออกเนี่ยจะได้บัดกรีง่ายๆนะฮะอันนี้ฟิวส์เนาะฟิวส์ขาดนะครับ MOSFET ช็อตสองตัวอ่ะก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ อ่ะครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัว นี่นะครับสัญญาณ ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์ปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจ่ายไฟ ดี ซี เพื่อทดสอบรันเครื่องดูนะครับ ไฟสีเขียวกระพริบนะครับ เริ่มมีการผลิตไฟออกมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าวัตต์นะฮะ ก็ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับผม limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ อ่ะร้อยราวๆมันจะได้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว test วัตต์สูงเลยนะครับ ทีเดียว อ่ากระแสสิบแปดแอมป์ รุ่นนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ามันการ กำลังการผลิตมันขึ้น อ่าช้าค่อนข้างช้านิดหนึ่ง นะฮะ ที่กระแสสิบแปดแอมป์ก็อยู่ในช่วง ห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อย นะครับ ถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติจะได้อยู่ราวๆนี้ อ่ะตอนนี้พัดลมทำงานแล้ว อ่ารุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สัญญาณรบกวนค่อนข้างน้อยเนาะ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยสัญญาณความถี่สูงรบกวน อ่าที่มันกรอง จาก อ่า ด้านไฟสูงไม่หมดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะกำลังวัตต์ ก็ได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อย ก็แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ อ่านี่ฮะราวๆหกร้อยวัตต์ โอเค กริดไท อินเวอร์เตอร์นะฮะหนึ่งพันวัตต์เนาะตัวนี้ อาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อต ฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนต้นเหตุก็ น่าจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ อย่างหนึ่งก็คือการเสียบปลั๊กต้องระวังนิดนึงอย่าให้มัน spark นะฮะมัน spark มันก็ทำให้ MOSFET ช็อตได้ นะครับ ก็หลักๆที่ทำให้มันช็อตเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่ซ่อมมาก็จะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าไม่เสถียร นะครับ ไฟตกไฟดับไฟกระตุก ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สาเหตุรองลงมาก็ มดเข้าเนาะโดยส่วนใหญ่จะเป็นมดจิ้งจกก็ไม่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่จะเป็นมด นะครับมดเข้า แล้วก็รองลงมาอีกก็จะโดนน้ำนะโดนโดนน้ำโดนฝุ่นโดนน้ำ ก็จะเสียนะครับแต่หลักๆเลยที่เสียก็เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าไม่เสถียร ถ้าบ้านของท่านใดอยู่ ในในที่ที่มันไฟฟ้าไม่เสถียรเนี่ยก็เสี่ยงนะครับ ต้องซ่อมกันบ่อยๆเนาะ อ่ะโอเค สำหรับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยส่วนตัว Suoer พัน วี เอ ตัวนั้นเคลมเนาะเคลม ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะก็ ตอนนี้ทั้งสองตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ